คือเมื่อกี้ผมตั้งใจดูมาก ๆ เลยพี่ แล้วก็
ครับ
ผมรับรู้ถึงเจตนาของพี่มาก
ใจเนี่ย
ๆ เลยครับ แล้วผมก็ รู้สึกอินกับเรื่องนี้มาตั้งนานแล้ว ผมอยากให้ ทุกคนเนี่ยลองมองดีๆว่าสิ่งที่พี่นำมาในวันเนี้ยสิ่งที่พี่เขาต้องการสื่อเนี่ย มันเป็นเรื่องที่อยู่รอบตัว และมันเกิดขึ้นจริง ๆ ในชีวิตเรานะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้โซเชียลอะไรต่างๆ อะไรต่างๆที่ ทำให้นิสัยเราเปลี่ยนไป ทำให้อารยธรรมของคนเราจริงๆอ่ะที่คนจะพูดต่อหน้ากันอ่ะมันลดน้อยลง ซึ่ง ผมอยากให้พี่ทำโครงการเนี้ยแบบให้มัน ออกไปอีกแบบให้ทุกคนรับรู้อีกมากกว่านี้ครับ เพราะว่า ผมเป็นคนหนึ่งที่ เป็นโรคซึมเศร้าแล้ว มาจากโซเชียลก็เยอะ แล้วส่วนหนึ่งก็ มันเหมือนมันมีคอยแบบ ความเป็นจริงที่คอยช่วยเหลือผมอยู่อะครับว่า เราอ่ะควรใช้ชีวิตอยู่กับความเป็นจริง และตัวเองและโลกข้างนอก ให้ได้มากที่สุด แทนที่เราจะอยู่ในหน้าจอเล็กๆ คือสิ่งที่ผมต้องการสื่อก็คือ ผมอยากให้พี่แบบ เหมือนวันนี้พี่ปลดล็อกผมบางอย่างครับ ว่าผมคิดมาตลอดว่าชีวิตผมเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาแล้วจะทำประโยชน์อะไรให้ใครได้บ้าง ซึ่งผม อยู่ในคณะไอทีแห่งนี้ ผมมีความรู้เกี่ยวกับไอที ในอนาคตผมอยากจะ ให้ลูกหลานผมเนี่ยได้เห็นถึงข้อสำคัญของสิ่งนี้ที่พี่สื่อออกมา แล้วผมอยากให้สังคมของโลกและประเทศมันดีขึ้นจริง ๆ ขอบคุณพี่มากๆครับที่จัดอันนี้ขึ้นมา
ความกล้าหาญของนายที่ยืนขึ้นมาแล้วพูดอย่างเงี้ยนะ ได้ลบความซึมเศร้าของนายไปตลอดชีวิตแล้ว มาสมัครงานที่บ้านที่ออฟฟิศพี่ได้เลยนะขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
โอเค โอเค โซนและอีกหลาย ๆ คนที่อยู่ที่นี่ก็คงจะมีมิติต่าง ๆ ที่อยากจะพูดและรู้สึก ทีนี้มันเป็นหน้าที่ละ คือในประเทศไทยเนี่ยหนังเรื่อง The Social Dilemma เนี่ยไม่ได้รับความนิยมหรือไม่ได้รับการติดอันดับเหมือนในประเทศออสเตรเลีย อินเดีย หรือประเทศอื่น ๆ ที่กำลังตกที่นั่งลำบาก เกี่ยวกับเรื่องสภาวะ ไม่ว่าจะเป็นโรคต่างๆ เราเองนะครับบริษัท Splash Interactive เราได้ตั้งต้นทำ DigitalVaccine โดยที่ไม่ได้เริ่มต้นจากการมีการสนับสนุนใด ๆ ทั้งสิ้นเลย เพราะอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกว่า เอ๊ะ มันต้องมีอะไรสักอย่างที่ผิดปกติ จึงเห็นว่าโซเชียลมีเดียนั้นมันมาส่งผลกระทบอะไรกับสังคม แล้วผมก็คนหนึ่งที่ รู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ณโอกาสนี้ผมอยากจะขอขอบคุณผู้ผลิตภาพยนตร์เรื่อง The Social Dilemma และรวมไปถึงภาพยนตร์เรื่อง Digital Vaccine ภูมิคุ้มกันทางด้านดิจิทัลปรบมือให้เขาหน่อยครับผมนะฮะโอเค